เจ๊ อิ่มสุดๆเลยโอ้ย ทรมานเขาแข่งกินกันได้ไงเนาะเจ๊เนาะ
ไม่ต้องเลี้ยงของหนู
ฮะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้
ไม่ต้อง
มัน เกิน
ไม่ต้องซื้อหูฟังให้หนู
โอ้ย
ค่าช่วยกินไม่ใช่หนูสั่งด้วยซ้ำ
อิ่ม จูดี้แบบกินได้นิดเดียวนะคะแต่ว่า ด้วยความที่เราเขาคิดราคาหัวไปแล้วเนาะ
สั่งธรรมดาไม่สั่งสั่งไปข้าวหน้า
โอ้ ไอ้ซ้ำหนักเนาะ
<sighs>
ข้าวหน้าอะไรนะเจ๊
สั่งอุด้งธรรมดามาสามตัวก็พอ
เหมือนฆ่าตัวเองตายทางอ้อมเลยอะ
น้ำหน้า
คอยสิตายให้ได้เลยส
ก็จะมามองหน้าหนู
ูมันเหมือนพุงมันจะแตกอะมันเหมือนท้อง Joody จะแตกออกมาแบบแตกระเบิดแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกอิ่มมาก
แล้วก็มามองหน้าหนูแฟนก็เรื่อย
เฮ้ย อิ่มสุดๆ เหมือนสั่งอาหารมาฆ่าตัวเองตายทางอ้อม <laughs> โอ้ย โคตรทรมานเลยเจ้ เจ้ไม่มากินแม่ไม่มากินอีกแล้วอิ่มมากเลย
ๆอย่างเดียว
ไปไปไป ไปจีหวยเออรถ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 
มาอย่างเดียว
เราถอนรถ แล้วเราต้องเดินไปด้วยนะ
แล้วเราจอดรถข้างใน2 ชั่วโมงแล้วตอนเนี้ย
โอ้2 ชั่วโมงต้องทำไงเจ๊
ก็ต้องไปซื้อของเราไปเตรียมรถ
โอ้ my god
อ่าให้เอา
ว่ายน้ำนะเจ๊ว่ายน้ำ
บอกให้เอารถออกมาแต่เราก็ไม่เอาออกมา
โอ้ย อิ่มแล้วก็ มากมาก ถ้าไม่มี esophagus กั้นไว้อะนะนี่
มันไม่
มันคงโอ้มันคงหลุดออกไปแล้ว
มันกั้นไว้ตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่กระเพาะแล้ว
โอ้ โอ้เจ๊
มันมีหูรูดอยู่
เฮ้ยเจ๊ มันบ้านใครอ่ะ อันนี้ก็ร้านอาหารเหรอ
อ่า
เพชรคาน อย่าตำข่อยเด้อ ตำแล้วข่อยบ่รับประกันเด้อ อิ่มเหลือเกิน ฉัน อิ่มเหลือเกิน อิ่ม เรากำลังจะเดินทางไปหารถของเรา นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย โอ้ เมื่อจะยกขาขึ้น Joody รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน เจ้ขึ้นไปแล้วนะคะ อู้ หามุมก่อน พิงเชือก โอ้ย เหนื่อย เจ๊ พักเหนื่อยกัน เหนื่อยจริงไหมเนี่ย ทรมานเหลือเกิน ดูรถดีกว่า ทั้งขาเข้าและขาออก Joody จะให้ดูรถนะคะ รถในโคราชเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ขาเข้ามาในโคราช โอ้ วิววิววิว เดี๋ยว Joody จะเข้าไปข้างในเดอะมอลล์ก่อนนะคะ เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินตอนเดินนี่เหรอ บ๊ายบาย รถจอดอยู่ไหนเจ้ โอ้ย
ชั้นบน
ชั้นบน
เดี๋ยวเรานั่งรถขึ้นไปเอาข้างบน
<laughs> นี่ถ้าเจ้ไม่เรียกแม่ไว้แม่ก็จะออกขวาเลยเด็ก <laughs> แม่ไม่ออกซ้ายหรอก กลับบ้านเราดีกว่า โอ้ย
เป็นเพราะแม่แหละ
เป็นไรอี
ทำให้หนูต้องซื้อยาสระผม
ก โอ้ยเจ๊อย่าพูดเลย
เป็นเพราะแม่แหละสิ่งที่แม่ต้องการใช่ไหมล่ะ
อย่าพูด โอ้ย
ไม่ต้องการให้หนูเป็นผู้หญิงขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
ให้หนูแต่งตัวให้แม่ดูแลตัวเอง
ใช่ แล้วทำไหมล่ะ
เสียตังค์เพิ่มไง
ทำไหมล่ะ
ไม่ทำ
น่ะ โอ้ย แต่ก็เลยลูกสาวลูกชายหรอกแก ฝากวางไว้พื้นข้างล่างนี่แหละอย่าเหยียบแล้วกัน ถามจริงผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
เปิดเน็ตให้หนูหน่อย
ฮะ
ทำไม
หลุด
ทำไมไม่มีเน็ตวะ
เพราะมันที่อับชื้น
ไซหลาซะว่ะ
คลีน คลีน
พิมรดากาแล็กซี่อะเจอเลย I can't stop the loneliness
อ๋อฟ้าฟ้าเนี่ยสู
ก็ออกรถทัวร์มันจะได้ดูได้
ก็มันต้องนิ่งๆก่อนคันนี
เอานะ
้ ถ้ามันเคลื่อนที่นะมันจับไวไฟไม่ได้
มันจำได้นี่รับที่อยู่เชื่อมต่อแล้วของอินเทอร์เน็ตดีใช้เองแม่งเลยง่ายดี
โอ้จี พูดให้สุภาพมันก็ได้ด้วย
ปิดไป
เออ
รายการที่ดาวน์โหลดบอ I can't stop the loneliness それでปิดดี ปิดดี ไม่ปิดหรอ ตายเออ คนนี้ตายไปแล้ว
โบ
แล้วเพลงเขาดังหลังจากที่เขาตาย
โบ ไม่ตายอ่ะ
ตายแล้ว ฆ่าตัวตาย
ซูไซดอ โบแล้วเด็ก ใครวะเนี่ย ใครอะเจ๊
ไม่รู้
ญี่ปุ่นเหรอ นึกว่าเป็นฝรั่ง
เป็นอะไร